ยินดีต้อนรับการทำสปาหน้าเพื่อผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสถึงความสบายนุ่มนวลและการดูแลผิวแบบครบขั้นตอน เพื่อให้ผิวหน้าของคุณสดชื่น เปล่งปลั่ง และมีสุขภาพดีจากภายใน ขั้นตอนการทำสปาหน้า 1. เราจะทำความสะอาดผิวหน้า Cleansing เราจะเริ่มจากการกำจัดฝุ่น คราบมันและสิ่งสกปรกที่สะสมบนใบหน้า เพราะอะไร เพราะผิวของเราโดนฝุ่นละอองทั้งวันและเพื่อให้ผิวของเราได้สะอาด เปิดทางให้ผิวได้รับการบำรุงได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 2 เราจะสครับผลัดเซลล์ผิว เพื่อกำจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ และช่วยให้ผิวเรานุ่มเนียน และเปิดผิวใหม่ที่กระจ่างใสกว่าเดิม 3. ขั้นตอนกระตุ้นเปิดรูขุมขน เพื่อให้ดูดซับสารบำรุงได้ดีขึ้น ช่วยลดความตรึงเครียดและเตรียมผิวให้พร้อมกับการรับบำรุง ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนนี้สำคัญมาก การนวดหน้า ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิต และระบบน้ำเหลือง ช่วยให้ใบหน้าของเราได้ผ่อนคลาย และยังลดอาการตรึงเครียดทำให้ผิวของเราอิ่มฟูหลังจากการทำทรีทเมนต์ค่ะ การนวดหน้านวดกี่นาทีที่ร้านก็จะประมาณ 12 ถึง 20 นาทีก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำทรีทเมนต์อะไรเหมาะกับผิวสภาพประเภทไหนด้วย ขั้นตอนที่ 5 นี่ก็คือการมาสก์และบำรุงผิว เพื่อทำให้ผิวของเราได้รับการบำรุง ล้ำลึกเพิ่มความชุ่มชื้น กระจ่างใส ฟื้นฟูทำให้ผิวสดชื่นและนุ่มเด้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาปิดท้ายกันด้วยการบำรุงผิวด้วยเซรั่มและครีม หรือมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ที่จะทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มและแข็งแรง คงความชุ่มชื้นให้ผิวตลอดวัน ทำไมการดูแลผิวหน้าจึงสำคัญ เรามาดูข้อดีกันนั่นก็คือช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัย ลดการอุดตันของรูขุมขนและปัญหาสิว ทำให้ผิวแข็งแรง มีเกราะป้องกันตามธรรมชาติ และเติมความสดชื่นความมั่นใจให้กับผิวหน้าของเรา เป็นช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายได้ทั้งร่างกายและจิตใจ และผิวของเราได้ดีที่สุด ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องของเราทุกท่านนะคะทำการดูแลผิวหน้าบำบัดผิวของเราอย่างอ่อนโยน เพื่อให้ผิวของเรานะคะได้รับสารบำรุงและได้รับความสุขสดชื่น ก็เป็นการขอบคุณผิว ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายและขอบคุณชีวิตของเราที่เรามีความสุขในวันนี้ได้ค่ะ